ว้าอันนี้ก็แบบไส้เยอะเหมือนกันนะ ข้างในไส้นูเทลล่ากับโอ้โหดูไบช็อกโกแลตดูไบแบบ ว้าวไส้เยอะมาก ช่วงนี้ขนมเปี๊ยะแบบอย่างนี้เลยเหรอ
เปี๊ยะโมจิแป้งนมสดโอริโอดูไบ
ชื่อยาวขนาดนั้น มันอร่อยมาก แป้งอ่ะบางมากนะครับแล้วก็ไส้เยอะ อืม ตายแล้ว โอ้โห แล้วก็อันเนี้ยหวานเยอะหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าข้างในมีนูเทลล่าช็อกโกแลตดูไบอะไรช้ำๆไม่หวานได้ไง แต่ว่าอร่อย ว้าอันนี้ก็แบบไส้เยอะเหมือนกันนะ ฝอยทองโอ้โห ว้านี่แหละ อืม อืม มันอร่อยมาก
รอนานนิดนึง
อืม ไม่ใช่ฝอยทองอย่างเดียวนะนูเทลล่าแล้วก็โมจิด้วยข้างในอ่ะ ต้องรีบสั่งเลยนะครับช่วงนี้ หายากเลยนะกดสั่งยากเลยนะแล้วก็รอมานาน